ฮะ
นั่นแหละ เอาคนกันอยู่
เฮ้ย50เอง
เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาลองตีเจ้าฟรีซเซอร์กันนะครับ ดูว่าจะไหวหรือเปล่า เฮ้ย อะไรเนี่ยแค่44วิเอง
อืม
ยังไม่ได้เลือกอะไรเลย
แสดงว่ามีคนเข้ามาแล้ว
จะออกมาก่อนไหม ออกก่อนเดี๋ยว
ออกก่อนไหม
ออกก่อนไม่ทันแน่ออกก่อน
ออกก่อนนะ
อืม
ออกก่อน
ออกก่อนนะออกก่อนนะเดี๋ยว
ก่อนละออกแล้วครับ
ออกก่อนนะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง
นี่แสดงว่า มีตัวช่วย
แสดงว่ามีคนนั่นอยู่
เข้ามา
อาจจะมีคนอยู่
จอยเข้าไปใหม่ไหมครับเหลือ10 วิ10 นาทีละ
เอายัง
อ่ะ โอเคครับ
เข้านะครับ
เข้าเลยนะ
เข้าเลยครับ
โอเค
นับใหม่ละ
นับใหม่แล้วนะโอเค เอ้ย
เอ้า
บิซซี่สู้มันได้ไหมครับเนี่ย
ทำไมเราไปเข้ากลุ่มนี้วะ ทำไมมันมีแค่2 คนเอง
อันนี้มันเป็นน้ำใช่ไหม เอ้ยน้ำแข็งครับ
เอามาแล้วมาแล้วมันช้าหน่อยมันดีเลย์นิดนึงพี่
เอามาแล้วโอเค
ได้ไม่ทันทำอะไรเลย
เอามาเพิ่มเหรอ พิซซี่เหรอ
บิซซี่เหรอ บิซซี่สู้ได้เหรอ
แต่เห็นเขาใช้ ไอ้หินกันนะครับ
หินเหรอ ตัวอะไรดีครับ
หินกับไฟมั้ง
ไฟกับไฟฟ้า
ไม่รู้เหมือนกันเอาอื่นไปก่อน
เอาถึงไว้ก่อนล่ะผมกลัวมันตายก่อนไง
นั่นน่ะตายก็ดิดเดี๋ยวรีจอยใหม่
นะ
ถ้ารีจอยใหม่ก็มันก็เข้ามันก็ต่อครับ
ต่อให้ใช่ไหม
แค่สองคน
8 คนแล้วมีใครเข้าอีกไหมเนี่ย
มีคนหายไปไหน
พี่เข้าไปไหนแล้วเมื่อกี้
เข้าไม่ได้เนี่ย เดินหนีไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พี่ต้องข้ามไปฝั่งนู้น <laughs> คนเดียว
แหม 50แล้ว50วิแล้ว ให้เข้าได้ก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยว่า
<laughs> ทันพี่50 วิทัน ทำไมมันเลือกคาบูโตะให้ผมอะคาบูท็อปให้ผมอะ
ส่วนใหญ่ถ้ามันเลือกมันจะโอเคปะหรือว่าไม่โอเค
ส่วนมากจะโอเคครับมันจะเลือกตัวแพ้ทางให้
มันเป็นหินมั้งสงสัย
น่าจะใช่ครับ
29 28
เดี๋ยวขอไฟฟ้าสักตัวแล้วกันนะ
9 คนแล้วครับ
9 คนแล้วนะเข้าแล้วมั้งนะ
20แล้ว
15 วิ
ไม่ได้เลือกเลย10แล้ว
เอาละครับ7 วิสุดท้ายครับมาดูกันว่า9 คนจะไหวหรือเปล่า
10แล้ว10 คนแล้ว
<laughs> 10 คนแล้วนะครับ ทันเปล่า
เอาตัวที่มัน
คือตีเนี่ยอาจจะได้แต่จับเนี่ยนะครับตัวใครตัวมันนะ
ว่าตีลงด้วย
<laughs> ลงอยู่แล้วแหละนะ
แต่จับเนี่ยปัญหา
เพราะว่าซีฟีจริงๆมันอยู่เข้ากับเจ้าบังกิรัตนะผมว่า ไม่รู้ว่าซัดไปก่อนแล้วครับตอนนี้ โอ้ยได้อยู่อย่างนี้ทัน300 นาทีสบายมากไอ้300 วิ เอาทำไมครับ เอาตกลงยังไม่ได้เข้าวะเนี่ย โอ้แต่พลังก็ถือว่ายุบเร็วอยู่นะ <laughs> อยู่กลางถนนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายสิ เอาละครับก็เจ้าตัวฟรีซเซอร์นะครับก็ ใช้ได้เลยทีเดียวครับแหมพลังสูสีเลยตอนนี้ใช้คนทั้งหมด10คนนะครับดูว่าเราจะสามารถชนะมันได้หรือเปล่าครับผมก็พยายามเลือกตัวถึกแล้วก็ตัวที่ คาดว่าน่าจะสู้กับมันได้นะครับ ก็ลองดูครับว่าจะสามารถเก็บมันได้ขนาดไหนนะมา นี่ครับเรามีไฟเราสู้กับมันได้สบายมาก ลุยต่อ โอ้แต่ว่าทำ ภาพสวยมากนะครับเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ภาพสวยครับภาพสวย เอาละครับก็อาจจะคลิปนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่ามีสมาชิกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลุยกันเต็มที่เลย มาดูกันต่อครับ เรื่องแล้ว โอ้ผมตายไป3แล้วครับเนี่ย
เหมือนกันเลย
<laughs> แต่มันให้กลับเข้ามาใหม่ได้อีกทีใช่ไหมถ้าเราตายหมด
ใช่
โอเคสบายมากทั้งนั้น จัดเต็มจัดเต็ม <laughs> โอ้ใครใช้ลาปาสครับเนี่ย
ช้าเลยลาปาส
<laughs> ผมก็เลือกมาตัวหนึ่งเหมือนกันครับแหมลองดูครับ
ไป
น้ำแข็งเจอน้ำแข็ง
น้ำแข็งเจอน้ำแข็ง สัตว์ไฟกับไฟฟ้าไม่ไหวมันตายเร็วเหลือเกินเมื่อกี้นี้
เรื่องอีกแล้ว โอ้โห
แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว อีกนิดเดียวนิดเดียว
เห็นนี่
มันหมดตัวตายแล้วแล้วเข้าใหม่อีกรอบ
นิดเดียวนิดเดียวยังทันยังทันยังทัน ทันยังทันยังทัน มันสู้พวกเราไม่ได้หรอก โอ้ยเหลือ2คนเหรอ <laughs> เหลือใครอยู่บ้างเนี่ย
ตาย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 
เฮ้ยยังทันสิทันสิทันสิ ทันสิ
ตัว
ตัวสุดท้าย
เหลือผมมีคนเดียว
โอ้ย
ผมยังอยู่ผมยังอยู่
ผมยังอยู่นะ อ๋ออยู่ใช่ไหม
ผมยังอยู่
10 คนเหรอ
เฮ้ย
แหงไม่ใช่
10 คนเนี่ย
เออมันแฮงอ่ะ
ได้อยู่ทันอยู่
เคย
มันเข้าได้กี่ครั้งเนี่ยตายเนี่ย
เข้าเลยครับเดี๋ยวเวลาหมดเข้าเลย ไม่ต้องเลือกตัวแล้วเหลืออีกนิดเดียว เอาแฮงก์เหรอเนี่ย
แฮงมันให้ตีได้อยู่นะ ตอนเจอลูเกียแฮงเหมือนกัน
โอ้โห
แฮงก็ปิดแล้วเข้ามาใหม่แม่งตีใหม่
เอาเลย
โอ้ยโดนมันต่อยทีเดียวล่วงเลย
เดี๋ยวสิ
โอ้ยอีกนิดเดียวเร็ว พี่ เร็วๆอีกนิดเดียวใครยังอยู่เนี่ย
ตายแล้วเนี่ยผมจะหมดตัวแล้ว ไปกี่ตัวแล้วไม่รู้
เอาเลยนิดเดียว
โอ้โห
นี่ออกเข้ารอบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เข้ารอบสองแล้วเนี่ย
ไป
เย้
เรียบร้อย
โอ้โหผมเข้าไม่ทันน่ะ
จอยทันพอดีเลยอ่ะ
จอยไม่ทันอ่ะโอ้โห
ไม่ได้โอ้
ยูวินเนอร์
เป็นเป็ดเป็นเป็ดมีใครจะมาตีเพิ่มอีกไหมเนี่ย
ได้สามได้หก
โอ้โห4 นาทีสุดท้ายครับ
จะได้ไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้วผมมันเด้งออกไปเลย
8 ลูก
เหลือ6จะมีใครมาตี
มันจะจับได้
เหมือนกันได้แล้วไหมน่าจะง่ายง่ายกว่าตัวนั้นนะ
เอ้า เฮ้ยผมได้ Fast PM เฉยเลย
ง่ายของลูกเกียร์ก็ได้นะ
แสดงว่าพี่ก็จับ
ได้
ได้เหมือนกัน
ไปพันกว่าเองเจ๊
หลุดไปแต่ทำไมกลับเข้ามาได้อะครับ
ได้ถ้าหลุดจะได้อยู่ ถ้าหลุดมันให้
โอ้10 ลูกเลย
ได้10 ลูก
ได้10 ลูกด้วย
ไม่อยากจับเลยแย่ง
โอ้โหเออว่าไม่อยากจับเลยนะครับโอ้ยเดี๋ยวต้องรีบจับเดี๋ยวแบตผมจะหมดแล้วครับตอนนี้
ได้แล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
มันน่าจะง่ายอยู่แล้วตัวนี้
ขอจับก่อนแล้วกันครับเมื่อกี้ลูเกียยากใช่ไหม
ลูเกียยาก
เฮ้ยโอ้โหอย่าโดดสิแบตผมจะหมด
ตายมันถูกเอ้ยโอ้ ตายทิ้งต่อขว้าง
โอ้จับยากครับแหมต้องลองดูกันหน่อยนะ
โอเคได้แล้ว
เขาได้กันหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่
เฮ้ยทำไมได้กันง่ายจังครับ
ผมว่าน่าจะง่ายอยู่นะ
เดี๋ยวใช้เบอร์รี่อะไรเนี่ย
นี่ก็ได้แล้ว
ฮะ
ใช้หุ่นธรรมดา
เอาเก็บไว้เก็บไว้ก่อน
อ้าวตายแล้วกูบอลหมด
ใช้กล้วยวะ
เอ้ยขอหน่อยดิปะโทแบตจะหมดแล้ว
ธรรมดาไปเลย
แค่สองตัว งั้นวันนี้เราต้องไปจับตัวนี้ให้ได้
มันต้องไปจับอยู่สองตัวเลยล่ะไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ เจอกันเดี๋ยวไปเจอกันใหม่
โอ้ค้างอ่ะอะไรวะ
search ดูก่อนตรงไหนมันอยู่ใกล้ๆตัวต่อไป
ขึ้นสูง
แสดงว่าจับง่ายอยู่
ต้องเปลี่ยน
เอาบอกเขาบอกที่ไม่ทันแล้ว